สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับร้านใบบุญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มีเหรียญเงินนะคะ มาให้รับชมกันค่ะ แล้วก็มีพระปิดตาค่ะ มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะคะ เป็นเหรียญรอ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอหกนะคะ เป็นเหรียญเงินหนึ่งบาทรอหกค่ะ ปีสองสี่หกศูนย์นะคะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอหกค่ะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอหก ปีสองสี่หกศูนย์นะคะ เหรียญละเจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเหรียญเงินค่ะ เหรียญเงินเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทวีปยุโรปนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นะคะ เป็นเหรียญในหลวงกับราชินีรเก้านะคะ เหรียญเสด็จประพาสยุโรปเนื้อเงินนะคะ เป็นบล็อกนอกนะคะ นี่ค่ะ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปนะคะ พุทธศักราช สองห้าศูนย์สาม นะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ เหรียญเสด็จประพาสยุโรปนะคะ เป็นบล็อกนอกนะคะ สนใจยังไงก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อมานะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาหล่อปั้นนะคะ เนื้อขันลงหินนะคะ ครูยาคำดีนะคะ ก้นอุดทองแดงนะคะ ทาชาติเก่านะคะ เนี่ย ก้นอุดทองแดงแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเก่านะคะ พระปิดตานะคะ หล่อปั้นเนื้อขันลงหินค่ะ ครูยาคำดีนะคะ ก้นอุดทองแดงนะคะ ทาชาติเก่านะคะ ทา อุดทองแดงแบบนี้นะคะ ก้นอุดทองแดงค่ะ ราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ พระปิดตาเก่าแบบนี้นะคะ หล่อปั้นนะคะ เนื้อขันลงหินนะคะ ก้นอุดทองแดงนะคะ ทาชาติเก่า หายากมากนะคะ องค์ละ เจ็ดพัน บาทนะคะ สนใจยังไงก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้านใบบุญพระเครื่องกันด้วยนะคะ แม่ค้าประกันแท้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ